โอ้โห สายไหนที่ต้องตั้งสติ ตั้งสติตัวคุณเลยค่ะ คือ หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าลูกค้าที่คุณกำลังจะโทรไปอะค่ะ เป็นคิดสั่งเล่าหรือโชว์ สอง สิ่งที่คุณคุยไว้ท้ายที่สุดกับลูกค้าค่ะ คุณคุยไว้ว่าอะไร เช่น คุณคุยว่าคุณจะส่งงานให้เขา แล้วคุณส่งหรือเปล่า ถ้าคุณทำแล้ว คุณค่อยเริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าเป็นสายสั่งอะค่ะ คุณสามารถถามตรงๆเลยว่า สิ่งที่คุณส่งไปนั้นสอดคล้องกับข้อมูลที่คุณต้องการไหม ส่วนสายคิดอะค่ะ คุณอาจจะถามว่าข้อมูลที่ส่งไว้ให้เพียงพอกับสิ่งที่พี่ใช้ประกอบการตัดสินใจ หรือต้องการข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มคะ ส่วนสายโชว์ คุณต้องกลับไปดูอะค่ะว่าข้อมูลที่ส่งให้มัน plain plain เหมือนกับคนอื่นไหม หรือมันแตกต่าง ถ้ามัน plain เหมือนกับคนอื่น ครั้งนี้เป็นโอกาสที่คุณต้องหาความพิเศษเฉพาะสำหรับเขา ส่วนสายเล่าอะค่ะ อาจจะถามสารทุกข์สุขดิบก่อนที่คุณจะเข้าเรื่องของงานขาย ถ้าคุณไปโพล่งตรงๆว่าคุณจะมาเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการยอด ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ friendly กับฉันเลย ไม่รู้จักฉันเลย ไม่เข้าใจฉันเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งสติรู้จักประเภทลูกค้า รู้วิธีการที่จะ follow up จากสิ่งที่เคยคุยไว้ ให้ต่อยอดต่อให้ลูกค้าจำคุณได้ และคุณจะได้ใจและคุณก็ขายได้ด้วยค่ะ